เบาๆเบา
พวกเจ้ามาแล้วหรือ
ๆ
ใช่ครับ
ครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วน้องสาวข้าล่ะ
อะไรนะครับท่าน
แล้วน้องสาวข้าล่ะ
ฮะ
หญิงเพชรเหรอครับ
ใช่
หญิงเพชรไม่ได้ไม่ได้ไปกับผมนะครับท่าน
น้องสาวข้าไม่ได้ไปหาเจ้าหรือ
ไม่ไม่ไม่ได้ไปหาผมนะครับ
พวกเจ้าทำใจให้สงบ แล้วหลับตา หายใจเข้าหายใจออก ขอให้พวกเจ้าร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี ขอให้ทำอะไรสมปรารถนา ขอให้เงินไหลเทเข้ามาให้พวกเจ้า ทำอะไรให้ราบรื่น โดยเถิด
ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนเลยนะครับผม ก็ใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแฟงด้วยนะครับผม ก็ทุกคนครับ วันนี้เนี่ยน้องแฟงเนี่ยจะเดินทางมาหาท่านหญิงเพชรนะครับผม เนื่องจากว่า พี พี เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากเลยนะครับว่าอยากเจอท่านหญิงเพชรแล้วภายในปีใหม่นี้นะครับทุกคน แล้วปีนี้เนี่ยอยากให้น้องแฟงเนี่ยกับหญิงเพชรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะได้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ แล้วก็พาหญิงเพชรเนี่ยไปเที่ยวบ่อยๆ แล้วก็พาไปในเมืองบ่อยๆนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะพยายามนะทุกคนนะ แบบแต่ปีนี้ผมมี plan นะว่าจะซื้อที่แล้วก็จะปลูกบ้านใน พี พี เอฟ ซี สักหลังหนึ่งนะเผื่อ พี พี เอฟ ซี มาหาน้องแฟงเนี่ย พี พี เอฟ ซี จะได้มีที่นอนกันนะครับ ทุกคนไม่อยากไปให้เราเนี่ยไม่อยากจะให้ พี พี เอฟ ซี เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเช่าที่อะไรต่างๆนะครับผมอยากให้มานอนที่ที่ของน้องแฟงนะตอนรับ พี พี เอฟ ซี นะแล้ววันนี้เนี่ยน้องแฟงไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะครับ วันนี้น้องแฟงพาน้องหลงมาด้วย สวัสดี Happy New Year
สวัสดีนะครับผม
ก็สวัสดี พี พี เอฟ ซี นะน้องหลงก็เริ่มโตขึ้นเป็น เขาเรียกเริ่มโตขึ้นแล้วนะแล้วก็เริ่มมีหน้าตาที่หล่อขึ้นทุกวันทุกวันนะทุกคนก็ตอนนี้น้องหลงก็ได้เรียนแล้วนะครับผมก็เริ่มเริ่มพูดไทยชัดแล้วก็ภายในปีนี้นะครับ ผมเนี่ยจะตามหาแม่ใช่ไหม
ใช่
ปีนี้เราจะตามหาแม่น้องหลงกันนะปีนี้ผมอาจจะมีแผนที่จะไปชายแดนบ่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่า เมื่อคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยน้องแฟงก็ น้าผมเนี่ยลงมาจากพม่านะเขาก็ได้มาคุยกับน้องแฟงนะว่าปีนี้เนี่ยน้าจะไปสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างกระต๊อบสร้างห้างเนี่ยบนภูเขาที่บรรยากาศที่มันสวยมากๆ แล้วก็ ผมถามกับลักษณะท่าทางว่าเจอผู้หญิงคนนี้ประเภทแบบนี้แบบนี้ไหมเขาบอกว่าเขาก็เจออยู่นะ ผมรู้สึกว่าน้องหลงอาจจะมีโอกาสที่ได้เจอแม่ของเขานะทุกคนภายในปีนี้นะ เดี๋ยวทุกคนคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาท่านหญิงเพชรก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจน้องแฟงด้วยนะครับผม โอเคน้องหลงพร้อมไหม
พร้อม
โอเค ถ้าพร้อมเราไปหาท่านหญิงเพชรกันครับผมไป นี่นะครับทุกคนน้องหลงก็เริ่ม เริ่มโตขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็น้ำก็ยังเหมือนเดิมนะยังเขียวยังสวยอยู่เลยนะครับ ก็หลายๆคนก็ อาจจะคิดถึง หญิงเพชรนะทุกคน เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับทุกคนครับน้องแฟงก็ให้ช่างเขาเนี่ยไปเจียนินมาแล้วนะแล้วช่างส่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างส่งแบบมาให้ผมดูเนี่ย คือมันสวยมากๆเลยนะแล้วก็ช่างบอกว่ารอบนี้เนี่ยก้อนมันใหญ่มากแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ ผมก็ดูแล้วเอ้ยก้อนมันใหญ่ขนาดนี้มันสวยมากๆขนาดนี้เนี่ย ผมหวังว่าพี่พี เอฟ ซีเนี่ยน่าจะชอบนะแล้วเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ ช่างเขาเช็คเขาดูแล้วเขาบอกว่าเป็นของแท้ทั้งหมดเลยแล้วก็ช่างเขาก็ถามกับน้องแฟงว่าน้องแฟงเนี่ยไปได้มาจากไหนเนี่ยนินพวกเนี้ยหรือว่าบุษราคำอะไรที่ช่างเขาเจียต่างๆเนี่ยผมบอกว่าผมมีที่ ที่ผมได้มานะช่างบอกว่าดีใจด้วย การที่เราจะหาบุษราคำหรือว่าหาอะไรแบบเนี้ย มันยากนะแต่ถ้าเป็นนินเนี่ยมันหาง่ายนะครับ ช่างเขาบอกแต่ถ้าเป็นบุษราคำเนี่ยมันหายากนะทุกคน เราต้องมีที่หรือว่ามีแหล่งก็ คือที่สำคัญเลยช่างเขาบอกว่าถ้าอยากได้บุษราคำเนี่ยคือต้องไปประเทศพม่านะ หรือว่าเราต้องไปหาที่ที่เขามีขายแต่ว่ามันจะแพง เนี่ยตอนนี้เรามาเนี่ยเรายังไม่เจอเลยนะน้องหลงนะ อีกไม่อีกไม่นานก็น้องแฟรงก์ก็จะมีการไลฟ์สด เขาเรียกว่าอะไรไลฟ์สด ใน YouTube นะครับอาจจะมีกัน Happy New Year พี่ เอฟ ซี นะ นะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะคนในไลฟ์นะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ วันนี้เราไม่เจอท่านหญิงเพชรเลยนะ แล้วก็สถานที่ผมไม่ได้มานานเนี่ยมันรู้สึก แปลกๆไปนะทุกคนนะ มันแปลกๆเลย เหมือนไม่เจอนะน้องหลง หรือว่าท่านจะไม่อยู่ หรือว่า ท่านอาจจะอยู่ข้างในก็ได้
ลองเข้าไปดู
แต่เราต้องขออนุญาตก่อนนะก่อนเราเข้าไป เดี๋ยวเราจะขออนุญาตก่อนนะครับ ก็ ถ้าท่านถ้าท่านหญิงเพชรหรือว่า ท่านพี่ท่านหญิงเพชรนะครับได้ยินนะตอนนี้น้องแฟรงค์จะขออนุญาตโอ้โหทุกคนขนลุกเลย น้องแฟรงค์จะขออนุญาตเดินเข้าไปหน่อยนะครับถ้าได้ยินเสียงของน้องแฟรงค์นะ ไปน้องหลงเดี๋ยวขออนุญาตเสร็จแล้ว เย้เฟ คือบรรยากาศบ่ายๆแบบเนี้ย คือมันเริ่มช่วงนี้ก็เริ่มร้อนแล้วเนาะ
ใช่
คือ ร้อนอยู่นะ ก็ไม่ได้หนาวเลยนะครับ อุณหภูมิหรือว่าอากาศเนี่ยก็ปกตินะ แต่ถ้ากลางคืนเนี่ยยังหนาวอยู่นะ แต่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ละ นะครับ น้องหลงเคยมาอย่าง
เคยมาเลย
เองเดินทางผิดแล้ว อันนี้ก็เป็นบริเวณถ้ำหมดเลยนะครับ ถ้ำใหญ่มากเลยทุกคน อุ๊ย เดี๋ยวนี้น้องหลงก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็น้องก็เริ่มพูดน้อยลงทุกคนดูทางดิ ดูทางดิ มันเริ่มเดินยากขึ้นยากขึ้นแล้วนะ อุ้ยตกหลุม คนที่เขาไม่รู้เนี่ย ว่ามันเป็นทางนะคนเนี่ย พวกนายพรานต่างๆเนี่ยเขาไม่รู้นะครับ ว่ามันคือทางนะ แล้วก็ตรงนี้มันคือรูถ้ำนะทุกคนนี่
ไม่ตายแล้ว
เฮ้ยน้องๆเจอปะข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า
อะไร
เจอไหม
ที่ท่านพี่ของเรา
เหมือนหญิงเพชรเลยอ่ะ
ฮะ
ใช่หญิงเพชรเปล่า
ไม่รู้
เหมือนคล้ายๆหญิงเพชรนะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ท่านพี่เขา
ท่านพี่เหรอ ท่านพี่ของหญิงเพชรนะครับ เบาๆน้องหลงเบาๆ ท่านพี่อาจจะนั่งสมาธิอยู่ก็ได้นะครับ เบาๆเบาๆ
พวกเจ้ามาแล้วหรือ
อุ๊ย
ใช่
ครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วน้องสาวข้าล่ะ
อะไรนะครับท่าน
แล้วน้องสาวข้าล่ะ
ฮะ
หญิงเพชรเหรอครับ
ใช่
หญิงเพชรไม่ได้ไม่ได้ไปกับผมนะครับท่าน
น้องสาวข้าไม่ได้ไปหาเจ้าหรือ
ไม่ไม่ไม่ได้ไปหาผมนะครับ
ข้าว่าน้องเขาน่าจะไปเป็นเพียนที่วัด
หญิงเพชรใช่ไหมครับท่าน
ใช่
หญิงเพชรไม่ได้ไปหาผมมาหลายวันแล้วนะครับ หญิงเพชรไปไหนท่านพอทราบหรือเปล่าครับ
ข้าคงทราบว่าน้องข้าคงจะไปบำเพ็ญเพียรที่วัด
อ๋อ หญิงเพชรไปบำเพ็ญเพียรที่วัด ว่าแล้วครับทุกคน ทำไมน้องแฟรงก์ก็ว่าช่วงนี้ทำไมหญิงเพชร หายหายเงียบๆไปเลยนะครับ สุดท้ายพี่ชายพี่ชายของท่านบอกว่าหญิงเพชรน่าจะไปบำเพ็ญเพียรที่วัดนะ ไม่รู้ว่าวัดไหนนะครับทุกคนฮะ
วันนี้เป็นวันที่ดี พวกเจ้ามานั่งสมาธิกับข้าดิ พวกเจ้าจะได้บุญด้วย
วันนี้ ได้ครับวันนี้เป็นวันที่ดี ให้
ใช่
ให้ผมกับน้องหลงไปนั่งสมาธิกับท่านใช่ไหมครับ
ใช่พวกเจ้าจะได้บุญกุศลด้วย
ได้ครับท่าน
ไปดิไป
โอ้ผมอยาก <laughs> คือผมตกใจมากๆเลยหญิงเพชรคือท่านครับหญิงเพชรไม่อยู่กี่วันแล้วครับ
น้องข้าไม่ได้อยู่มา หลายวันแล้ว
หลายวันแล้วนะครับท่านพี่บอก ท่านก็เลยนั่งสมาธิตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
จิตเขาน่าจะสงบนิ่งนะพี่
ทุกคนครับผมดูแล้ว
ข้าคิดว่าน้องข้าหาเจ้าซะอีก
ไม่ใช่ครับท่าน หญิงเพชรไม่ได้ไปหาผมที่บ้านครับช่วงนี้ผมก็ยุ่งๆอยู่ด้วยครับ
อ๋อ
ก็เลยไม่ว่างครับ วันนี้ท่านชวนนั่งสมาธิ ไหนๆก็ผมก็มาแล้วไม่เจอหญิงเพชรอย่างน้อยผมได้นั่งสมาธิกับท่านท่านบอกว่าจะได้บุญได้อะไรผมก็จะไปนั่งกับท่านด้วยครับ
เจ้ามากันเลย
ได้ครับท่านทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้ผมกับ น้องหลงจะขออนุญาตไปนั่งสมาธิกับท่านพี่ก่อนนะ ตรงนี้เลยใช่ไหมครับท่าน
ใช่ พวกเจ้าทำใจให้สงบ แล้วหลับตา หายใจเข้าหายใจออก พวกเจ้าค่อยๆลืมตา พวกเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง
สุดยอด
สดชื่นแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายครับ แล้วก็แบบเหมือนแบบมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลานะ
ใช่จะได้ยินเสียงน้ำสอง
แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำเนี่ยไหลตลอดเลยครับ แล้วก็รู้สึกดีมาก
งั้นดี
เหมือนเราได้นอนพักผ่อนจิตเราได้พักผ่อนสงบสุขเลยครับ
นั่นเป็นสิ่งธรรมชาติสร้างมา
ครับท่าน เดี๋ยวนี้ท่านผมรู้สึกว่าท่านเนี่ยจะเริ่มอารมณ์เย็นแล้วนะครับ ตั้งแต่ท่านได้นั่งสมาธิกับท่านฤาษี
ใช่
ท่านฤาษีก็ได้สอนอะไรท่านเยอะแยะเลยนะครับ ผมว่า
ท่านฤาษีสอนให้ข้าเป็นคนอารมณ์เย็น อย่าใจร้อนกับสิ่งง่ายๆ กับสิ่งเล็กน้อย
ครับท่าน เดี๋ยวภายในปีนี้เนี่ย ผมอาจจะมาทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปีนี้ผมอาจจะมาทำอาหารของบ้านผมเนี่ยมาให้ท่านชิมครับ
งั้นดีเลย ข้าชอบยิ่งนัก
ครับท่านผมอาจจะไม่เอาเนื้อสัตว์อะไรมาทั้งนั้นนะครับ อาจจะเป็นพวกผัก อาจจะเป็นพวกมาม่า อาจจะเป็นพวกเขาเรียกของเจเงี้ยท่านเข้าใจไหมครับ
ข้าไม่ทราบว่ามันคืออะไรกัน
ที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยครับท่าน
งั้นได้
ท่านอาจจะชอบก็ได้ครับภายในปีนี้
ผมจะ
แต่วันนี้เนี่ย ท่านช่วยอวยพรพวกเราได้ไหมครับ
ได้สิ
มีป่ะ จะไป
ขอให้พวกเจ้าร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี ขอให้ทำอะไรสมปรารถนา ขอให้เงินไหลที่เข้ามาให้พวกเจ้า ทำอะไรให้ราบรื่น โดยเถิด
ขอบคุณมากๆครับท่าน ไหนๆเมื่อวันนี้หญิงเพชรไม่อยู่ ผมก็มานั่งกับท่านก็ผมรู้สึกดีนะน้องหลง
ไป
ผมรู้สึกดีแล้วผมรู้สึกว่าท่านเนี่ยอารมณ์เย็นมากขึ้นครับเดี๋ยวนี้ แล้วก็ไม่อารมณ์ร้อน
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็น้องหลงก็เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็ผมก็ได้สอนน้องว่าปีใหม่นี้หรือว่าปีหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้น้องจะเป็นคนใหม่นะ คือน้องจะไม่มีการมาพูดจาหรือว่ากวนอารมณ์ท่านอีก
ไม่เป็นไร ข้าทนได้ เพราะว่าเป็นเด็ก
น้องหลงท่านทนได้เพราะยังเป็นเด็ก ขอบคุณครับท่าน
ไป
ท่านครับแล้วข้างในนู้นมันเป็นที่ของใครครับ
เป็นพ่อทั้งปู่ข้า
เป็นของท่านปู่ใช่ไหมครับ
พวกเจ้าไม่ควรรู้หรอก
ครับ
ผมไม่สวยนะ
คือข้างในเนี่ยคือมันสวยนะทุกคน
จริง
แต่ว่าเป็นของท่านปู่นะ เราจะไม่เข้าไปเลยนะครับ คือเราจะอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับท่าน
ใช่
นี่นี่ดูคือเดี๋ยวนี้มันจะขึ้นมา
ถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกเจ้าคงกลับไปเถอะ ข้าจะนั่งสมาธิ
ได้ครับท่านขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับที่อวยพรพวกเรา
ๆ
แล้วก็เดี๋ยวผมมีโอกาสคงจะมาหาท่านนะครับ
ได้
ทุกคนฮะ ท่านพี่ของท่านหญิงท่านบอกว่าถ้าไม่มีอะไรแล้ว ให้พวกเราเนี่ยเดินทางกลับได้นะครับ เดี๋ยวท่านเนี่ยจะขอนั่งสมาธิก่อน ผมก็รู้สึกว่า เดี๋ยวผมค่อยกลับก็ได้ครับ เดี๋ยวเรารอ พี่ชายของท่านแป๊บหนึ่งนั่งสมาธินะ ไหนๆผมมาก็ไกล พี่ครับ ท่านพี่ครับ ผมขอ
ว่าไงหรือ
งั้นผมขออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
งั้นได้แล้วแต่พวกเจ้า
เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับเองครับท่าน ไหนๆผมก็มาไกลแล้ว
อย่ารบกวนข้าหรอกข้าจะนั่งสมาธิ
ได้ครับท่าน ได้ครับ เดี๋ยวผมจะดูท่านแบบเงียบๆเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตเงียบนะ เพราะว่าท่านพี่เนี่ยท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ท่านพี่ท่านอารมณ์เย็นมาก แล้วก็พูดจากับพวกเราดีมากเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะดูท่านพี่ท่านนั่งสมาธินะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ ทุกคนทุกคนดูบรรยากาศดิ ดีมากเลยเนาะ นั่งลงเป็นไงบ้าง
เอ๊ะ
เอ็งนั่ง
รู้สึกแบบดีขึ้นเลย
เอ็งนั่งสมาธิแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกมันผ่อนคลาย
ผ่อนคลายใช่ไหม
ใช่
เราพูดเบาๆนะเราจะพูดดัง เกรงใจท่านนะ
รบกวนท่าน
รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบจิตเราเนี่ยสงบขึ้นนะ
ใช่
เหมือนเราได้พักผ่อนเลยนะทุกคน การนั่งสมาธิในป่าแล้วก็นั่งกับท่านพี่แบบเนี้ยเหมือนแบบรู้สึกดีมากแล้วก็ผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ฟังเสียงน้ำไหลนะทุกคน
คือเสียงเพราะมากเลย
ใช่ทุกคนพอเราเรานั่งสมาธิเนี่ย คือเสียงน้ำเนี่ยคือแบบเพราะมากๆเลยนะครับ ลองเอางี้เดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่า ทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปแบบเงียบๆนะ ไม่อยากรบกวนสมาธิของท่านนะครับ เพราะว่าท่านก็บอกอยู่ว่าอย่าเสียงดังท่านจะนั่งสมาธิหรือว่าบำเพ็ญเพียรนะทุกคนนะ ผมไม่อยากเสียมารยาทนะครับ แล้วก็ พี พี เอฟ ซี ก็เตือนผมเรื่องนี้เยอะมากๆเลยนะคนเขตไหนที่ท่านห้ามก็เราก็จะไม่เข้าไปนะครับทุกคนเราจะเดินทางกันกลับยังโอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องหลงเนี่ยจะเดินทางกลับก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ดูน้ำเนี่ยไหลไปเรื่อยๆนะ เพราะพี่พี เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยอยากดูเสียงน้ำไหลแล้วก็น้ำไหลเยอะมากๆไปน้องๆเบาๆเบาๆ บรรยากาศดีมากเลยนะ หลงว่าบรรยากาศดีไหม
ดีมากเลย
ชอบไหม เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวพี่จะมาทำกับข้าวไง
ได้
เอ็งว่าดีไหม
ฮะ
ความคิดดีไหม
ดี
เดี๋ยวมาทำกับข้าวเป็นอาหารเจไง
มาทำ
โดยที่ไม่ต้องใช้เนื้อสัตว์อะไรเลย เอ็งมากับพี่ปะล่ะ
มา เดี๋ยวลองดูกัน
น้อง
ว่าไม่ติดเรียน
น้องหลงบอกว่าถ้าไม่ติดเรียนน้องหลงจะมานะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่มามากับพี่นะ
โอเค
อุ้ยตรงนี้น้ำมันลึกนิดนึง อุ้ยน้ำลึกจริงตรงเนี้ย มันเป็นหินนะทุกคน แล้วก็มันลื่นมากๆเลยนะครับ เราก็ต้องเดินแบบ ระมัดระวังนิดนึงนะ น้องหลงรอพี่ด้วยดิ เอ็งเดินโคตรไวเลย <coughs> โอเคนะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกสดชื่นนะพี่ชายท่านก็รู้สึกว่าอารมณ์ท่านเนี่ยเย็นลงมากๆเลยนะครับ
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวผมจะมาหาท่านอีกนะครับผมสัญญาอะไรกับท่านไว้ เราก็จะมาทำตามนั้นนะน้องหลงนะโอเคทุกคนวันนี้ผมกับน้องหลงคงจะต้องเดินทางกลับกันนะครับ
ใช่
ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจน้องแฟรงค์ด้วยนะครับผมกดไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ